อืมเมื่อกี้นะเมื่อกี้ต่อเนื่องก็พอพอชวนคุยนะมันก็เลยมาต่อ เมื่อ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 เรารู้แล้วว่า มันมี A มี B ไอ A เนี่ยก็คือแกนนั่นเองครับ B ก็คือรอบแกน เมื่อรู้แล้วว่ามันเป็นอย่างนี้เรารู้แล้วเรารู้แล้ว แต่ในฐานะที่เราและและไม่ใช่แต่ในฐานะที่เรา เป็น A ที่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติแล้ว เรารู้แล้วนี่ พอรู้แล้ว เมื่อกี้พอถามว่า แล้วเราจะเริ่มต้นยังไงด้วยการใช้อะไรก็คือใช้ภาษา เอ่ออย่างที่บอกไงครับว่า ตอนที่ง่ายๆเลย ไม่อยากใช้คำว่าวางแผนอะ
อืม
<laughs> จะดูว่าเออ ตอนที่วางแผนให้ไงว่า แผนเนี่ย ก็ถึงได้คอยที่จะเป็น consult ให้ตลอดเวลาว่าลองไปแบบนี้อย่างนี้มันก็คือเข้า V shape อะเนาะ ไปสู่ A อันนี้เป็น B เมื่อเป็นภาษาเนี่ยครับ B เนี่ยง่ายๆเลย มันจะต้องทำให้ร่วมสมัย ถามว่ายิ่งร่วมสมัยตอนนี้มันเป็น เอ ไอ นี่เห็นไหม
อืม
เห็นไหม เอ ไอ มันมี off off offline ออนไลน์แล้วก็ไลน์ไลน์อยู่ในที่เดียวกัน มันมีหนึ่ง สอง สาม cover อยู่ใน เอ ไอ พอเป็น เอ ไอ เสร็จปุ๊บ ต้องไปบวกกับแชท
อืม
จี พี ที เขียนพร้อมให้เป็น ต้องรู้สองตัวนี้ฮะเพิ่มไปอ่านตรงนี้ให้เกิดความเข้าใจ เอ ไอ
อืม
ตัวเราเนี่ย A เป็น เอ ไอ ชีวมวลเนาะเป็นชีวิตจริง
อืม
ผมเรียกว่าชีวิตสดจริง ไอตัว B ตัวนี้ก็ง่ายๆเลยนี่แหละครับ เอ ไอ ที่เป็น เอ ไอ เอ่อไฟฟ้าประดิษฐ์
อืม
นี่ไฟฟ้าสถิต แกนรอบแกน แสดงว่าอะไร เดิมเราเป็น B นี่เราเป็น B เราวิ่งเล่นบึบบับบึบบับบึบบับ แต่ถ้าพูดถึงกลไก กลไก automatic ที่ อยู่ในทะเบียนราษฎร์นะครับ มันฝังไว้เลยว่าเราจะต้อง ได้รับได้รับ license ของภายใน เห็นไหม เราเป็น B ที่เป็น license ภายใน เข้าใจอยู่เนาะทันนะ
เข้าใจ
พอเป็น B license ภายในเสร็จปุ๊บเอาล่ะชีวิตของเรามันพาไปมันก็วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆก็คือภายนอกนะ นอกนอกเข้ามันก็ไปเข้าข้างในเข้าข้างในเข้าข้างในพอเข้าข้างในตู้มเนี่ยมันกระเด็นเข้าไปหา A เอง
อืม
โดยปริยายเลยพอมันเข้าไปหา A ปริยายอ้าวไอ้ห่าแล้วกูจะทำยังไงวะเรา ทำไงไม่ได้หรอกเพราะเป็นเพิ่งได้รู้ว่าส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เสร็จเอาล่ะก็เจอเพื่อนไงครับ กระเด็นไปเจอเพื่อนเพื่อนแม่งบอกเฮียมึงเป็นมึงเป็นธรรมชาตินะ
อืม
เห็นไหมมาละวีเชฟ เออ ทำไงอะเพื่อนทำครับ
อืม
เห็นไหม
อืม
อย่าลืมนะว่า หมายความว่าที่ A ก็จะมีอ่ามีโต๊ะ ที่เรียกกับเอ่อเวลาคุณไปซื้อตั๋ว
อ่า
จะมีโต๊ะขายตั๋วบานเลย
อืม
คุณก็เลือกเอาสิ <laughs> ใช่ป่ะ
ไปไหน
เพราะจริงๆแล้วโต๊ะขายตั๋วเนี่ยมันอยู่ทั้งใน A และใน B
อืม
ใช่ไหมครับซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าโต๊ะตัวไหนล่ะที่แม่งเป็นตัวจริงอ่ะ
เออ
แล้วตัวจริงนั้นนั้นเออเนี่ยจริงด้วยนะจริงทั้ง B แล้วก็จริงทั้ง A
อืม
แต่ขอโทษทีครับตัวจริงยิ่งกว่าคืออะไร
อืมตัวเรา
พี่อะไร ทำไม
ก็ก็เรามันมีแต่เราที่รู้สึกได้
คือหมายความว่านี้ฮะเราเท่านั้นครับหมายความว่าอะไรเราเจอเอ่อ B B ที่ยังไม่จริงอ่ะ
อืม
เราอาจจะเก็ตก็ได้ครับเป็น A
อืม
เราไปเจอ A ที่เป็นจริงๆเราเป็น B เราอาจจะไม่เก็ตก็ได้ครับ
อืม
เก็ตไหมนะ
เจ็ด
มันอาจจะไม่เก็ต
อืม
หมายความว่าถ้าเป็นซูเปอร์ A ถ้าเป็นซูเปอร์ A ไม่อยู่แล้วครับ
อืม
ไม่รู้อยู่ไหนแล้วครับมีแต่
อืม ไม่มีตัวอ้างอิง
เออไม่มีแล้วไม่มีแล้วอ่ะเห็นนะเอาล่ะ
ไม่มีแล้ว
สมมุติว่าเราเจอ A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  อะไรดี A พิการ <laughs> เราเจอ A ก็หลงปง
อืม
เพราะอะไรเพราะเรามีประสบการณ์จากตลาด B
อืม
มันก็จะบอกว่ามันเป็น A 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 เป็น
อืม
A กูเป็น A กูเป็น A ไอ้นี่ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
อืม
ไม่เอาอะไรสักอย่าง <laughs> มันแต่ <coughs> แต่ครับ เรารู้ครับไม่ใช่มัน
อืม
งงไหม
ก็เรามาจากนี่ไง
คือเราทะเละเลยอะ
อืมอืม
เราเล่นทะเละเลยอะไอ้นี่มันไม่เคยมา B นะ
อืม
ใช่มันเป็น B แต่ว่าแม่งเสือกเป็น A พิการไง
อืม
หรือเป็น B พิการก็ได้ที่จะเข้า A
อืม
เสร็จก็ไปคบกันคบหากันดูใจกันสุดท้ายมันมีผลลัพธ์
อืม
พอมันมีผลลัพธ์ก็เลยรู้แล้วว่าเออ A นี่แหละไอ้เหี้ยแม่งไม่พิการหรอก
อืม
หรือจะจะตีความว่าอะไรก็แล้วแต่โอเคนะก็เลยเกิดการคบหากัน
อืม
พอคบหากันเสร็จ A แม่งบอกว่ามาวันนี้ A แม่งบอกว่า คุณรู้ไหมว่า A มันพาไปสารพัดแหละมันจูงมือ B ไปเรื่อยๆ
อืม
ตัวภาษาเปิดใจของ B ที่เป็นร่วมสมัย ไม่มีผลต่อการผิดเพี้ยนแล้วก็ทางคดีความคือไม่เข้าตัว คือภาษาสุขภาพ เป็นภาษาที่เปิดใจ พอใจเปิด ของจะไหลครับ
อืม
เพราะอะไร เพราะทุกคนเป็น B ที่สามารถมี A อยู่ภายใน
อืม อืมอืม
เก็ตเดียว เออ
อืม
คุณแค่ เปิดจุกก๊อก B ให้ได้เพราะคุณจะเจอ A เหมือนกัน
อืม
พอคุณทำลาย B หายไปคุณก็เป็นละ A
อืม
แต่พอเวลาเป็น A สุดเป็ดปุ๊บคุณจะกลับมาใช้ B
อืม
เห็นไหมเหมือนกันเมื่อคุณกำลังเรียนรู้ที่จะเป็น A คุณพัฒนาเป็น A ภาษาสุขภาพเป็นภาษาที่ปลอดภัยที่สุดครับ ถ้าเป็นภาษาเอ่อถ้าเป็นสุขภาพธรรมชาติ เมื่อเป็นสุขภาพธรรมชาติอะไรคือหมายความว่าทุกอย่างแม่งเป็นออร์แกนิกหมด ใช้อะไรครับใช้ตัวเราบวกกันกับอากาศ
อืม
ตัวเราใช้ตัวไหนใช้ตัวปอดตัวเดียวเอง ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวใจ เนี่ย ใจมันล่มสลายไปจากกลุ่ม B ทั้งหมดแล้วครับมันล่มสลาย พอมันล่มสลายเนี่ยครับเขาเรียกหนีตายตัวนี้ พอหนีตายเสร็จ พอเรียนรู้ เรียนรู้แล้ว มันได้ A หรือว่ามันได้ B ไป ทู เอ พอมันได้ B ไป ทู เอ จะหลับป่ะ
ไม่หลับมันมันกำลังกำลัง
พอมันได้ B ไป ทู เอ มันรู้แล้วนี่มันเป็น V shape แล้ว
อืม
เห็นนะ ระหว่างทางที่เดินทาง ระหว่างทางที่เดินทาง ถ้าไปหา A ยังไม่ถึงยังไม่ยังยังไม่ชัดหรือยังไม่ใช่แต่รู้แล้วมันไปหา A
อืม
มันต้องกินต้องใช้มันต้องมีเสบียง แม่งย้อนกลับ <laughs> อย่าลืมนะว่าอันเนี้ย A เนี่ยมันเข้าลึกมันไม่ใช่มันเออ B เข้าลึกมันไม่ใช่ B B B เริ่มต้นละเพราะมันกระเด็นเข้าปาก
อืม มีชั้นลึก
A นี่มันเด็นเข้าปาก A โอเคนะ พอมันเป็น V shape ของ B มันสุดทาง B มันก็เข้า A พอเข้า A เสร็จปุ๊บแม่งเป็นการเริ่มต้นของ A
อืม
แต่มันเริ่มต้นมาแล้วที่ เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ มันก็จะไปเรื่อยๆย้อนกลับมาครับ มาใช้ตัว ที่เราเป็นหัว B เนี่ยที่เป็น V shape B อ่ะ ถอยหลังมาตอนสมมติตรงนี้เราได้ที่เท่าไหร่ละหกสิบ
อืมอืม
เรานี่เลยครับมาใช้ที่เจ็ดสิบ
เออ
อ่า
อ่าอ่า
ตัวเลขอาจจะ
อ่าเข้าใจอ่า
สลับกันได้ถ้าอยากจะสลับหรือ ทั้งหมดตรงนี้ใช้ได้หมดแล้ว
อืมกินได้หมดเลย เราผ่านมาแล้วนี่เออ
<laughs> get ตัวเลขว่า get ได้ด้วยเพราะฉะนั้นถึงบอกเลยว่าอย่าไปใช้ภาษาที่เป็น เอ่อวันก่อนเนี่ยจริงๆแล้วจะสรุปให้เลยว่าอย่าใช้ภาษาผิด ไม่ใช้คำว่าผิดเลย ต้องใช้คำนี้ไปก่อน
อืม
คือคุณใช้ภาษาต่างออกไปจากจากความเป็นสังคมนิยมหรือสากลนิยมหรือว่าผิดฝั่งมันไม่ถูกประเภทหรือแม่ผิดกับถูกนี่แม่งคือ ก็ A เป็นภายใน B เป็นภายนอก
อืม
คุณจะคุยกับภายนอกคุณต้องใช้ B ครับ
ถูก
คุณเสือกเอา A ไปใช้เนี่ยที่คุณเจออยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มาที่เป็นระดับ แปดสิบ คุณยังไม่ไปถึงสุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้หรือ
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะ คุณเสือกเอาไปพูดครับ
อืม
พูดคุณก็แต่งตัว
แต่งองค์ทรงเครื่อง acting
เออเออเออบุคลิกภาพโทนเสียงภาษากับกิริยา
อืม อืม
ถูกไหมแล้ว B มันเป็นตลาดตลาดที่ยังเป็น B อะไร B ลบอยู่เลย
อืม
B ลบมี B B อะไร B จนกับ B รวย คุณจะพูดภาษาพวกนี้ คุณก็ต้องทำตัวเองให้เป็น B รวยหรือ B จนก็ได้ใช่ไหมครับ
อืม อืม
พอคุณทำตัวเสร็จปุ๊บคุณก็เอาแค่นี้มามาบอก
อืม
ทีนี้ถามว่ามันอยู่ไหนก็เนี่ยครับภาษาสุขภาพ
อืม
ภาษาเปิดใจอ่ะเวลาทำให้เขาไม่ปิดกั้นตัวเราอ่ะคืออะไรครับ เอาไปทำเสร็จปุ๊บง่ายๆครับมันได้เบาครับ
อืม
เบาตัวนี้คือเอ่อสุขภาพตัวนี้มันเบาเนาะถ้าได้เบา มันก็ตรงข้ามกับแน่น โอกาสที่มันจะแน่นน่ะยากมาก เพราะระบบของเอ่อ A ที่เขามาบอกคุณน่ะ A ต้นทางคุณน่ะ
อืม
A พี่น้อง A เอเจียนคุณน่ะ
อืม
เอเย่นคุณน่ะ
ใจเย็น
เขาบอกสิ่งที่ เยอะกว่าตำแหน่งคุณ
อืม
ไม่รู้แหละมันอยู่ตำแหน่งไหนถูกป่ะเออ
อืม
มันเป็น A เอ จี บี ที คิว ก็ได้เออ เอ จีบี
<laughs>
ที คิว ตัวเนี้ยแม่งไปได้ทั่วเลย
อ่า
มันบอกคุณแล้วนี่ใช่ไหมคุณก็ test มาแล้วไงว่าเฮ้ยเฮียกูแม่งเคย test B มาทั้งหมดละนี่กูมา test ไอตัวบอร์ดก็ได้ไอตัวที่มันเป็นใดๆพอเสร็จ
อืม
เอ่อเอ่อภาษาตัวนี้เปิดใจเบาส่วนแน่นก็มีคำอธิบายอีก แน่นน่ะดีกว่าเพราะอะไร มึงเจอตอเลยทีนี้
อืมได้รู้ว่าแน่น
มึงรู้แล้วนี่เมื่อมึงแน่นน่ะ พอมันเปิดนะครับ ขอโทษทีฮะ มันเป็นความรู้สึกแล้วครับ
อืม
ที่อะไรเทียบกับตัวเดิม
อืม
คุณเจอตัวเองคนคนนั้นน่ะที่คุณไปเปิดเขาเจอตัวเขาเองในเวอร์ชั่นเดิม ในร่างเดิมแต่เป็นความรู้สึกอย่างใหม่
อืม
มันอยู่ที่เขาเลือกครับ ก็คือเขาอยู่รวยหรือจนคุณเลือกตลาดแบบไหน
อืม
คุณเลือกตลาดแบบ A หรือแบบ B เออรวยกับจนไม่อยากเรียกรวยกับจนเลยตลาดนี้แหละเอาเป็นหลักกำลังซื้อเท่ากับเท่าไหร่อ่ะเออคุณเขาซื้อเขาต้องการแค่ไหน
อืม อืมกำลังซื้อเท่าไหร่
เขาจะเลือกได้ต่อให้เขาไม่เลือกแต่เขาจะรู้ครับว่า
อืม
เฮ้ยมันทำอย่างนี้มันมันมันได้คือใจมันเปิดไงครับมันเปิดใจซึ่งหมายความว่าอะไรตลาดสุขภาพที่เขามีปัญหากันคือขอโทษทีเอาไปกิน
อืม
ทาฉีดอาบ
นะครับ
ก็คือตลาดที่เขาทำกันแบบนี้
อืม
กินทาฉีดอาบหมายความว่าอะไรจ่ายครับ เขาต้องจ่าย
ก็ต้องจ่ายอยู่ดีอืม
เขาต้องจ่ายอยู่แล้วเมื่อเขาต้องจ่ายง่ายๆเลยก็คือว่าหมายความว่าใช่ถ้าตลาดบนไม่ต้องจ่ายตลาดล่างต้องจ่าย
อืม
ซึ่งหมายความว่าหลีกเลี่ยงการจ่ายไม่ได้นะตลาดล่างอ่ะเพราะมันเป็นสุขภาพ
อืม
แต่ถ้า โฟกัสอีกเราไม่เล่นสุขภาพที่เป็นการรักษา
อืม
เราเล่นสุขภาพที่เป็นกระตุ้น
อืม
กระตุ้นที่เกิดความรู้สึกอย่างใหม่มันส่งผลให้เกิดความนึกคิดหรือจัดระเบียบความนึกคิดไปจนถึงจัดระเบียบหรือหมายถึงว่าจัดการ clean and clear บันทึกได้
อืม
ก็ได้ความรู้สึกทวีคูณ ตั้งแต่ สุขภาพความรู้สึกดี ความนึกคิดไม่แปรปรวนบันทึกก็ไม่มาบงการความนึกคิด
อืม
เห็นไหมครับเคลียร์เราแค่ทำหน้าที่ของ consult หรือพี่เลี้ยงเขาไปตั้งแต่ที่เขาฝันนิมิตหรือเขาเห็นสมาธิหรือเห็นจิตนั่นเอง
อืม
ส่วนเรื่องใจก็จัดระเบียบความนึกความคิดจัดยังไงให้เขาได้มีทักษะทางธรรมชาติไง
อืม
เห็นไหมคิดใน loop ธรรมชาติคือคิดใน loop A กับ loop B มันได้ผลลัพธ์ต่างกัน
อืม
และและและส่งผลต่อความรู้สึกด้วยเห็นไหมก็อย่างวันนี้ที่คุณเราคุยกันเรื่องสามแยกกับที่คุณถามผมว่าเอา
อืม
B ไปเลี้ยง A มันหมายถึงอะไรเห็นไหมนั่นน่ะคุณถึงเก็ตเลยนะ
อืม
เหมือนกันง่ายๆเลยพี่ต้นจะไปคิดยากหาอะไรก็พี่ได้มายังไงอ่ะ
อืม
พี่มึงก็ต้องเอาไปพูดอย่างนั้นแหละ
อืม
เพราะว่าปัญหาคือตัวพี่เป็น B และพี่เป็น A
อืม
พี่ก็แค่กลับมาพูดเรื่อง B กลับมาเอา
อืม
B เนี่ย เข้าใจ B แล้วเพราะเป็น B มาก่อนใส่
อืม
A ให้แม่งใส่ใน B ของคนอื่นเพราะเคยอะไรเราเคยใส่ให้ให้เราแล้วครับ
อืม อืม
เก็ตไหมเนี่ย
เก็ต
เออเพราะฉะนั้น ทำยังไงล่ะทีนี้ผมก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้กลับมาที่ เอ ไอ ของแต่ละแพลตฟอร์มแพลตฟอร์ม A B C มันก็มีอยู่สามตัว
อืม
ผมว่าพี่ต้องหาอ่านกลไกของมันว่ามันทำงานยังไงแล้วเพื่อที่ว่าพี่จะได้ทำคลิป ศาสตร์แม่งเข้าไปเนี่ยทำซ้ำนี่
อืม
เพราะรู้แล้วว่าหมายความว่าเดินอายุมาเดินอาชีพเดินอาชีพแล้วก็อายุมาเท่ากับเท่านี้แม่งมีแต่เจอต่อมีปัญหาตลอด
ซ้ำซากอืม
เออ ไม่จบไม่สิ้นตั้งคำถามเยี่ยทำไมมันมีคำหนึ่งนะแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ามันไม่ใช่การตั้งคำถามว่าทำไมล่ะ
อืม อืม
มันน่าจะทำอย่างไรหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยมันทำอย่างไรมากกว่าจะไม่ทำไมเพราะฉะนั้น
อืม
พอพี่รู้แล้วอ่ะมันก็เริ่มเหมือนกับเรา เราเริ่มจับทางได้
อืม
อย่างน้อยที่สุดที่เราจับทางได้คือความรู้สึก นั่นแหละที่บอกว่ามันไม่เหมือนเดิมเห็นไหม คำว่าไม่เหมือนเดิม ตัวนี้ตัวเดียวหาแดกแม่งยันตาย
อืม
เพราะอะไรเพราะทุกคนไม่มีแต่ปัญหา pain point ของทุกคนมีแต่ปัญหา หากแต่ว่าเราอะเสือกไม่ตั้งโต๊ะ A ไม่ตั้งโต๊ะ B ที่อย่าเชื่อกับเชื่อไงครับ
อืม
กูให้มึงทำครับ แล้วกูอธิบายเป็นความรู้สึกกูไม่อธิบายเป็นภาษาครับจบไหม
อืม
A กับ B เขาอธิบายเป็นภาษาก็ตันหมดแล้วนี่ครับโอกาสจะตันนะง่ายกว่าแล้วกันนะแล้วก็มีแต่เรื่องมีปัญหาฟ้องร้องกันที่หายไปป่วงเห็นไหมเอาชนะค้าคานกันคือมันไม่จบอะภาษาเพราะภาษาเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างครับ
อืม อืม
ส่วนความรู้สึกเป็นสิ่งที่เป็นมนุษย์ครับ
อืม
โหคลิปนี้แม่ง แพงเลยนะพี่เอามาเออ
สุด สุด
จัด <laughs> เห็นไหมจัดของแพงมาให้ก็เลย
เออ
ไหลลื่นนะมันมีทั้งน้ำขิงมีทั้งน้ำเต้าหู้มีอะไรอย่างเงี้ยเห็นเข้าใจแล้วเนาะเพราะฉะนั้น
เข้าใจ
เมื่อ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 เราล็อกเป้าแล้วอะครับว่าอ๋อไอ้เหี้ยคือเอ่อที่เขามาเขย่าอ่ะเขาได้แล้วครับ
อืม
สุขภาพเขาอะหมายถึงเขาเปิดใจเขาแล้ว เขาเปิดใจขั้นต่อมาง่ายๆเลยมันจะไปยังไงพี่ถามผมขอโทษที step ถัดมาเมื่อเขามาทำซ้ำเปิดเปิดใจไปแล้วนี่เขารู้ว่ามันเบา ขอโทษทีครับเมื่อเขาเกิดการสะสมเขาดูซ้ำไอตัวเขาที่เป็นปอด หัวใจสมองจะเข้าสู่กระบวนการโดยธรรมชาติซึ่งเขาจะไม่รู้ตัว
อืม
แล้วเราก็ไม่เล่าด้วย
อืม
เพราะเราจะยันกลับไปที่ร่วมสมัยไม่ให้เพี้ยนเท่านั้นเอง
สุขภาพอืม
แล้วก็ไม่ให้มีปัญหาด้านกฎหมายมาติดพันกับเรา พอเสร็จเขาเดินไปเรื่อยๆ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าการเดินครสไปเรื่อยๆจะเจออะไร
อืม
ลึกเข้าไปเรื่อยๆเห็นไหม เราไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะอะไรครับ สูตรเนี้ยมันถ้าพูดถึงอะนะมันมันมัน มันถูกพิสูจน์แล้วมันพิสูจหรือว่ามันทำกระบวนการโดยคนคนนั้นครับ มันไม่เกี่ยวคนอื่น
อืม
มันจะแก้ปัญหาคนนั้น ด้วยตัวด้วยตัวของมันเอง
อืม
มันไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร เมื่อเมื่อ ใครก็ตามที่หลงกล เข้ามาทำ เขย่ายับเหย่ายับนั่นน่ะกับดวงดีแลนด์ มันจะทำให้ มันเกิดการบูรณาการที่ชั้นกลางท่ามกลางมันกำลังทะลุจาก B B shape
อืม
ไปเป็น A shape ซ้อนกันพอดี
เนี่ยเชฟ
เนี่ย B เป็น A shape ก็แค่เขาทำ
อืม
ทีนี้เวลาทำ เอ่อ เราทำเนี่ยที่วิถีเห็นไหมถึงบอกว่าต้องขอชมคนที่เขาทำมาหาชีพอยู่
อืม
เขาก็ทำเห็นไหม ดังนั้น ในระหว่างทางพอทำอ่ะง่ายๆที่คุณยังตกใจเลยว่าเฮ้ยมันได้อะไรวะ
อืม
เพราะอะไรครับผลลัพธ์มันมา อากาศเห็นปะ
อืม
เนี่ยที่คุณถามผมว่าทำน้อยได้มากไอ้เหี้ยก็มันอยู่ในอากาศไงมึงก็ไปทำสิเห็นไหม
อยู่ในอากาศ อ่า อืม
มันมาของมันน่ะหมายความว่าอะไรคือผมถึงบอกไงว่าแล้วถ้าตลาดบนมาเจอพี่อ่ะ
อืม
คลิปแม่งวิ่งมาไอ้เหี้ยตลาดบนน่ะด้วยโจทย์ภาษาพี่ก็ต้องไปหาว่า คือผมจะบอกว่าจริงๆแล้วมันจะต้องเปิดเรื่องใหม่จะไม่พูดในคลิปนี้เอาเป็นว่าเอาตรงนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะพูดกันในคลิปนึงอันนี้เขาตกลงเข้าใจแล้วนะเออจบ
อืม อืม เข้าใจครับ
เยี่ยมร้อย นะ